ไปได้มากน้อยขนาดไหนในช่วงระยะปี 2021 นี้ อินเดีย จะยอมรับเงินสกุล Cryptocurrency มาใช้เป็นอีกเงินสกุลเงิน ในประเทศของเขา อันเนี้ยมีข้อมูลอะไรที่พิสูจน์บ้าง เราก็ต้องไปฟังกันหลังคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมหลังคลิปนี้กันนะครับ สวัสดีครับสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามในคอนเทนต์เกี่ยวกับ Cryptocurrency หรือใน สกุล Bitcoin นะครับ ใครเป็น FC Bitcoin นะครับ ก็ติดตาม ข่าวนี้ได้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ การอัปเดตนะครับ ว่าอินเดียเนี่ยจะมีการ ให้ ผ่านตัวร่างกฎหมายนะครับ เกี่ยวกับการใช้เงินสกุล Cryptocurrency หรือไม่ นะครับ อันนี้เป็นแหล่งข่าวจาก The New India Express นะครับ เป็นแหล่งข่าวชั้นนำในวงการอุตสาหกรรมของ Cryptocurrency ในประเทศอินเดียนะครับ เขาก็ได้รายงานในหัวข้อนี้เลยนะครับ ว่าการที่เอลซัลวาดอร์ยอมรับ Bitcoin เนี่ยอาจทำให้รัฐบาลอินเดียพิจารณาให้ Bitcoin มีคุณสมบัติ เป็นสินทรัพย์ประเภทหนึ่งในประเทศด้วยหรือไม่นะครับ นั้นเราก็ต้องตามกันต่อไปนะครับ นั้นวันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับว่า ทางประเทศอินเดียเนี่ย จะยอม ให้เงินสกุลดิจิตอลเข้ามาในปี 2021 หรือเร็วๆนี้หรือเปล่านะครับ เราจะไปสรุปกันท้ายคลิป ก่อนที่จะไปสรุปกันนะครับ ก็ เราก็จะเห็นนะครับความเคลื่อนไหว ในการ ร่างพรบตัวใหม่นะครับ ที่จะเข้าไปเจรจานะครับ ที่จะทำให้ ไอ้กฎหมายบังคับชุดใหม่เนี่ยมันผ่านนะครับ ในรัฐสภานะครับของอินเดีย ก็ยังไม่รู้ว่าผ่านหรือเปล่านะครับ แต่ว่าทางธนาคารของประเทศอินเดียนะครับ ก็ ยังอยู่ในช่วงของการพิจารณานะ ว่า จะให้ Cryptocurrency ผ่านเข้ามาในประเทศหรือเปล่านะครับ เราก็ต้องดูกันนะว่า ธนาคารกลางของประเทศอินเดียเนี่ย เขาแบน Bitcoin ด้วยสาเหตุอะไรบ้างนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ คือ ไอ้ ธุรกิจนะครับ หรือทรัพย์สินทรัพย์เกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ ในประเทศอินเดียเนี่ยมีความเสี่ยงสูงมาก นะมีความเสี่ยงสูงมาก แล้วอินเดียเนี่ยไม่ยอม ให้ ปล่อยกู้เลยที่จะไปทำธุรกิจแบบนี้นะครับกลัวโดนหลอก อันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนที่ ทำธุรกิจหรือถือครองในประเทศอินเดียอยู่ก็ มีหลายกลุ่มนะครับที่ได้ผลเสียตรงนี้นะครับ แต่ตามข้อมูลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้น อินเดียเนี่ยนะครับก็อยู่ในระหว่างการพิจารณากฎหมาย ฉบับใหม่นี้อยู่นะครับว่าจะผ่านหรือเปล่า นะครับ โดยนาย นันดานนะครับ เนลิคานินะครับประธานบริษัท Infosys บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านไอทีในอินเดียได้เรียกร้องให้อินเดียเนี่ยออกกฎหมายที่จะทำให้ Cryptocurrency ถูกกฎหมายนะครับไม่ใช่แค่เงินที่สามารถชำระได้ตามกฎหมายเท่านั้นแต่ยังเป็นสินทรัพย์ ประเภทหนึ่งเป็นสินค้าโภคภัณฑ์ ข้อมูลนี้มาจาก YouToday ครับ เราต้องดูกันนะว่า อินเดียเนี่ยนะครับในปี 2021 เนี่ย เขาเนี่ย จะเอาเงินสกุล Cryptocurrency ผ่านกฎหมายมาหรือเปล่ามาใช้ในประเทศหรือเปล่า มีข้อมูลอะไรสนับสนุนบ้างนะครับที่ อินเดียมีความจำเป็นอย่างนั้นเหมือนเอลซัลวาดอร์ อย่างแรกนะครับผมเชื่อว่า เงินสกุลของอินเดียเนี่ยเป็นเงินสกุลท้องถิ่น นะครับ ไม่เหมือนกับเอลซัลวาดอร์ที่ใช้ดอลลาร์นะครับ จากปี 2000 ปลายๆนะครับ ก็เปลี่ยนมาใช้เงินสกุลของดอลลาร์จากเงินสกุลของตัวเองนะครับ ฉะนั้น อินเดียเนี่ยมีค่าเงินของตัวเองนะครับมีขอบเขต เรื่องของเงินของตัวเองนะครับสามารถปกป้องค่าเงินของตัวเองได้ แต่ตอนนี้อินเดียก็มีปัญหาเศรษฐกิจมากพอสมควรนะครับ ฉะนั้นผมเชื่อในข้อมูลนี้นะครับว่าอินเดียเนี่ย มีเงินสกุลของตัวเองนะครับ อาจจะ ไม่ยอม เหมือนเอลซัลวาดอร์นะครับ ไม่ยอมที่จะให้ Cryptocurrency นะครับกฎหมายเกี่ยวกับ Cryptocurrency เนี่ยผ่านในประเทศ แต่อาจจะเป็นเรื่องของ เงินสกุลดิจิตอลของอินเดียนะครับ ซึ่งอันเนี้ยผมค่อนข้างรับประกันนะครับว่า อินเดียอาจจะไม่เอา กฎหมายเรื่องของ การใช้จ่ายนะครับเงินสกุล ดิจิตอลนะครับหรือ Cryptocurrency มาใช้ ในเร็ววันแน่นอน แต่อาจจะเอาเรื่องของ สินทรัพย์นะครับเป็นสินทรัพย์หนึ่ง ในประเทศอินเดียที่ยอมรับตรงนั้นเปิดให้มีการซื้อขายเปิดให้มีแพลตฟอร์มต่างๆมีกระดานเทรดในประเทศของอินเดียนะครับ ที่จะมีการซื้อขายกัน ซึ่งผมสรุปเลยว่า จากข้อแรกนะครับคือยังไม่รวดเร็วขนาดนั้น ที่อินเดียจะยอมรับเงินสกุลนี้มาใช้จ่ายนะครับคือเรื่องของพลังงานสะอาด ถ้าอินเดียเอามาใช้จริง มีคนต่อต้านนะครับ และอินเดียจะเอา โจทย์ตัวไหนมาสร้างพลังงานสะอาดได้เหมือนเอลซัลวาดอร์ เนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ สำคัญ ถ้าเอาเงินสกุล Cryptocurrency มาใช้ก็จะมีปัญหา ภายในประเทศนะครับ เรื่องของพลังงานไฟฟ้าด้วย ต้องอย่าลืมนะครับว่าอินเดียเนี่ยมีปัญหาเรื่องพลังงานไฟฟ้ามาก ใครเคยเข้าไป ในรัฐของบังกาลอบ้างนะครับหรือจังหวัดของบังกาลอของอินเดียนะครับ สังเกตเลยว่า ถ้าเกิดคนเนี่ยหรือคนไทยเนี่ยเข้าไปเรียนนะครับ บางครั้งเนี่ยตอนช่วงกลางวันเนี่ยไฟฟ้าดับนะครับ ดังนั้น Bitcoin เนี่ย ในระยะ สั้นเนี่ย น่าจะไม่มีการใช้ในอินเดียนะครับเพราะยังไม่มีโจทย์เรื่องของพลังงานสะอาดหรือพลังงานทดแทน เลยนะครับที่เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับเพียงแต่เอลซัลวาดอร์เนี่ยใช้ เรื่องของภูเขาไฟเท่านั้นเองนะครับที่เข้ามาช่วยแต่อินเดีย ไม่น่าจะทำได้ขนาดนั้น ถ้าเกิดที่ไหนที่มีภูเขาไฟ ผมว่าการเข้าถึงการใช้เทคโนโลยีที่จะเข้าถึงนะครับในการ ขุด Bitcoin เพื่อจะไปอยู่บนแถวภูเขาไฟเนี่ย น่าจะไม่มีโจทย์นี้นะครับพลังงานแสงอาทิตย์ได้ไหมได้นะครับแต่การผลิตไฟฟ้าของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย มันก็ไม่ได้ตอบโจทย์ว่ามันจะ ช่วยทำให้การขุด Bitcoin มันราบรื่นมากขึ้นนะครับ ก็มีอยู่2อย่างนี้นะครับที่เป็นประเด็น ผมก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับ เพราะว่า หนึ่งความเห็นนะครับก็จะทำให้ชุมชนของ Cryptocurrency เนี่ยเติบโตมากยิ่งขึ้น นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตามนะครับเรามี4ช่องทางด้วยกันนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับข้างในก็จะมีความรู้ข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับมีการให้ความรู้ในการซื้อขาย Bitcoin ในแต่ละวันด้วย ก็สามารถหา ลิงก์ได้นะครับที่แท็บชุมชนหรือใต้โพสต์นี้ถ้าไม่เจอก็เข้ามาทักกับเราได้ทางใดทางหนึ่งสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ